เสร็จพิธีนะคะ ฝนพรำๆพอดีเลยค่ะ ผัดเห็ดหูหนูใส่หมูใส่หอมใหญ่ หมูต้องหมักนะคะ นี่ฉันหมักแค่ค้างคืนไว้ หมักน้ำมันแล้วก็ อะไรอะซีอิ๊วขาวน้ำตาลนิดนึงอะค่ะ หอมใหญ่นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำผัดเห็ดหูหนู ใส่หมูชิ้น หมูชิ้นนี่หมักแล้วนะคะ หอมใหญ่แล้วก็เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย เกากี้ พริกแดงนิดนึงใส่เป็นสีสันกระเทียมนะคะ นี่คือเห็ดหูหนูดำที่ว่าแช่น้ำแล้ว แช่น้ำทิ้งหลายๆน้ำ สวงขึ้นเอา เอามือสวงหรือว่าตะแกรงอะสวงขึ้นสวงขึ้นแล้วทรายมันจะตกข้างล่างค่ะ อย่าเทพรวดใส่กระจาดนะคะ เพราะว่าทรายมันก็จะลงอยู่ที่เห็ดอันบนๆนะคะ แต่ถ้าเราสวงสวงอย่างเงี้ยทรายจะตกลงข้างล่างค่ะ มาพบกันค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ มีประโยชน์ ไฮไฟเบอร์ ช่วยให้ขับถ่ายดีและมันช่วยดูดซับไขมันในร่างกาย ทานแล้วจะสดชื่นเลยค่ะ หอมใหญ่ก็มีซัลเฟอร์ ทานแล้วผมสวยนะคะ กระเทียมช่วยลดไขมัน พริกก็เจริญอาหาร น้ำมันหอยเจริญอาหาร เต้าเจี้ยวมีโปรไบโอติกนะคะ มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ หมูนี่ก็หมักนะคะ หมักเออซีอิ๊วขาวน้ำตาลนิดนึง แล้วก็น้ำมันพืชหน่อยนึง น้ำมันงานะคะ ไปผัดกันค่ะ นะคะสูตรเดิมนะคะ กระทะร้อน น้ำมันร้อน หรี่ไฟลง เมื่อใส่ของ ดิฉันใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือทานตะวันหรือรำข้าวนะคะ อันนี้กระทะมันร้อนแล้วนะคะ เอาตะหลิววนนิดนึง เพื่อไม่ให้ตะหลิวเนี่ยมันติดกระเทียม หรี่ไฟจิ๋วค่ะ ใส่กระเทียมค่ะเจียวไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวใส่หอมใหญ่ต่อนะคะ เอาละค่ะ ผัดไปสักระยะหนึ่งให้หอมใหญ่มันน่วมนะคะ เดี๋ยวจะผัดหมูก่อนแยกต่างหาก หมูมันจะได้สวย หอมใหญ่จะได้สวย ถ้าหมูเอกระเทียมมันปนหอมใหญ่ คุณก็ทำอย่างนี้ นี่ เอาขึ้นมาไว้อย่างนี้ ตักน้ำมันเนี่ย ราดลงมาหอมใหญ่จะเป็นตัวกรองกระเทียมค่ะ ไม่ให้กระเทียมมันดำเกินไปนะคะ อันนี้หอมใหญ่ยังไม่น่วมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไว้ข้างๆ รอมันน่วมอีกนิดนึงก็ได้ แล้วใส่หมูลงไปผัดค่ะ เห็นไหมคะ เออ นี่ฉันกรองไว้อย่างนี้ เดี๋ยวรอหอมใหญ่ ใส่หมูลงไปผัด มันจะได้สวยๆ นี่นะคะ หอมใหญ่มันก็ยังสุกได้อีก อันนี้หรี่ไฟอยู่นะคะ เพราะที่ฉันทำไม่ทัน แล้วเดี๋ยวไอ้พวกกระเทียมอะไรมันไหม้ ไม่ต้องแบบไปเคาะๆเหมือนอาจงหรอกค่ะ เพิ่มไฟนะคะ ตามด้วยพริก อย่างมีประโยชน์เลยค่ะ อันนี้เน้น เห็ดหูหนูดำนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่มีพริกขี้หนูคุณใส่กระเทียมสับกับขิงสับลงไปผัดก็ได้ค่ะ ช่วยเพิ่ม สมุนไพรในร่างกายค่ะ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันนะคะ สวรุชนก Senior ไฟว์ จี plus plus พบกันคลิปหน้าค่ะ จะทำเมนูแปลกๆอะไรอะแหลมมาให้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ